สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับพอดีผมก็ กลับมาจากป่านะครับ แล้วก็ขอบคุณแนวหลังนะครับที่ส่งมาให้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาไปแจกพวกพี่ๆนะครับพอดีก็เขาฝาก ให้พี่เพชรพี่วันนะครับ แล้วก็ น้องนนท์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาไปแจกเลยนะครับพอดีเพิ่งกลับมาจากป่า ยังเปียกเลยนะครับผมไป ซิเขาส่งอะไรมา นี่เยอะแยะเลย เยอะแยะเยอะแยะเลย อันนี้ของใครบ้างเอ่ย แล้วก็อันนี้ของหลวงตาถวายหลวงตาให้ด้วยนะคะ ของหลวงตาแล้วก็ อันนี้ นกพิราบขาวของน้องนนท์เดี๋ยวเราก็จะเอาไปแจกเลย มีของ แล้วก็ เจวันนะเดี๋ยวเราเอาไปให้พี่วันด้วย พอดีเลยพี่วันก็จะลาพรุ่งนี้ อันนี้ของอาจารย์เพชรโอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็เอาไปแจกพวกพี่ๆเลยไป เดี๋ยวเราเอาไปให้พี่วันคนแรกเลยนะครับผม นี่เจวันกำลังให้อาหารน้องๆพอดีเลยนะครับ
ไม่ได้ให้ที่ใส่เสื้อใส่เสื้อ
เอาใส่เสื้อพี่
มันจะมาใส่เสื้อ
อ้าวพี่นี่ก็ฝากมาให้
ขอบคุณครับผมขอบคุณมากๆครับผมแนวหลังที่สนับสนุนอาหารการกินหรือขนมให้กับ พวกผมได้กินกันมาดูมีอะไรบ้างมาดูมาดู
มีอะไรบ้าง
เจวันเพิ่นว่าบูตัวเบลอเลย
เขียน
โอ้นี่ดี ฝากให้โจรสลัดน้องกระสอบ หนูผีน้องดำ อะไรเนี่ย เพื่อนเขาค่ะอ๋อ ขอบคุณมากครับผม อาหารเดี๋ยวนะ โอ้ โอ้เอากระสอบได้กินขนมของดีแห้งเนาะ ของเด็กๆครับผมนึกว่าของทาน <laughs> มันเป็นอะไรที่อร่อย มากๆเด็กๆนะดูจับนางใส่เสื้อเมื่อกี้ หรือหาจากของต้องสิ่งที่เหลือ ได้มาตัวหนึ่ง ดู จับนางใส่เสื้อนางไม่ไปไหนเลยดู ปกตินางจะดิ้นนะ เอาสัมปนเลย
ลองกินดูดิ
เอา
อุ้ยโอ้
โอ้ยเสียไปเลย
หนูผีไม่กินหนูผีเลือกโอ้ยพี่วันกินโชว์หน่อย
โชว์แล้ว
เอามา
หยอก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 นะพี่
กินโซ่เอง ของหมาไปกินได้ไง
โอ้ย
กินได้ของคนนั่นแหละแต่ก็กินไม้มาซื้อแต่ตัวนี้จะไปกินตัวนั้น
ของคนพี่
เอากินเอาหยิบออกไปเถอะ
เออคนก็กินได้เหมือนกันเลยพี่เออคนกับหมามันเหมือนกันเลยพี่
กินได้
ถึงแล้ว
อายนี้อันนี้นางอายอยู่ตอนนี้ออกมา
เอามันกลัวพี่
ออกมา
มันกลัว
โอ้ยเนาะเอาไป
อ๋อ เอาเจ้าดำ
ไป
เดี๋ยวเราก็จะเอาไปให้นกพิราบขาวนะครับผมน้องนนท์น้องนนท์โน่ นั่งเข้าไปอยู่ที่ป้อมพอดีเลยไปเดี๋ยวเราเอาไปให้เลยทีเดียวเลยนะครับผม อ้าว ประดิษฐ์แนวหลังฝากมาให้
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
นี่ก็ของพี่เพชรอ่ะพี่เพชรแกก็ลาพักผ่อนอยู่นะครับเดี๋ยวผมก็จะฝากไว้ที่พี่วันนะครับ อ้าวพี่วันฝากให้พี่เพชรด้วยนะ
โอเคโอเค
ครับพี่
มีแต่เสือ แต่ขน
ครับ
นี่ของอาจารย์เพชร ในฝากให้อะไรนี่ น้องหลงกะเจ้าแดง ลูกดิกด้วยนะคะเหมียวเหมียว
ใช่ พอดุกดิกอยู่กับพี่ไง ฝากไว้ที่พี่นั่นแหละ
โอเคโอเค
ครับผม นี่ก็ถวายให้หลวงตาด้วยนะครับ ก็อาจจะถวายให้เป็นพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าวันนี้ไม่ทันนะครับก็ตอนนี้ก็5 โมงกว่าแล้วนะครับเป็นพรุ่งนี้นะครับ ยังไงผมก็ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนผมมาโดยตลอดเลยนะครับ ผมน้องงูเสือเส้นก็ขออนุญาตไป ทำภารกิจส่วนตัวก่อนนะพอดีเพิ่งกลับจากป่าเปียกหมดเลยนะครับก็คลิปหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่นะครับผมครับสวัสดีครับ